สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่าน สวัสดีนักสะสมด้วยนะครับ นักสะสมทั้งมือใหม่และมือเก่านะครับ มารับชมกันต่อไปนะครับ รับชมกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ เพราะว่ามีผ่านมาเมื่อวันสองวันก็ทำไปแล้วคลิปหนึ่งนะครับ ทำไปสองสามคลิปแล้วมีคลิปหนึ่งนะครับ ก็ยังอยู่ในช่วงของเหรียญ ที่เป็นเหรียญที่ระลึกนะครับ เป็นเหรียญที่ระลึกชนิดราคาเอ่อสองบาทนะครับ ที่ผลิตขึ้นมาในสมัยรัชกาลที่เก้านะครับมาในสมัยรัชกาลที่เก้านะครับ นี่ครับเป็นเหรียญชนิดราคาสองบาทนะครับ นี่จะเป็นเหรียญของเอ่อพระหญิงจุฬาภรณ์ทั้งสองเหรียญเลยนะครับ นะครับ เป็นเหรียญที่ระลึกนะครับ เป็นเหรียญที่ระลึกชนิดราคาสองบาทนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นเหรียญที่ระลึกรุ่นแรกนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นแรก น่าจะเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับเอ่อ จะออกใหญ่หน่อยครับ จะใหญ่เท่ากับเหรียญบาทสมัยก่อนนะครับ นี่ครับ ก็ยังเป็นช่วงของเหรียญที่ระลึกนะครับ แล้วก็มา มาดูกันนะครับ แล้วก็มาได้มีการจะมา บอกรับซื้อหรือว่าขายต่อประการใดนะครับ มา แบ่งปันหรือว่ามาคุยกันนะครับนะครับ เรื่องการผลิตหรือว่าลักษณะของเหรียญนะครับนะครับ เป็นเหรียญที่ระลึกนะครับ มาดูชมเหรียญนี้กันก่อนนะครับ เหรียญนี้นะครับ เหรียญนี้อย่างที่บอกนะครับ น่าจะเป็นจำไม่ผิดน่าจะเป็นเหรียญรุ่นแรกของเหรียญสองบาทนะครับ เป็นเหรียญสองบาทรุ่นแรกหรือเปล่าจำไม่ได้ น่าจะเป็นน่าจะใช่นะครับนะครับ ที่ผลิตมาครั้งแรกเลยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเหรียญ สองบาทที่ผลิตครั้งแรกเลยนะครับ จะออกใหญ่มากนะครับ จะใหญ่กว่าเหรียญสองบาท ที่ระลึก อื่นๆมากเลยนะครับ เป็นเหรียญที่ใหญ่กว่านะครับ เป็นเหรียญน่าจะเท่าเหรียญสิบบาทในสมัยนี้นะครับ น่าจะเท่าเหรียญสิบบาทในสมัยนี้นะครับ น้องครับครับ โอ้ใหญ่กว่าเหรียญสิบบาทนะครับ ใหญ่กว่าเหรียญสิบบาทในสมัยนี้นะครับนะครับนะครับ นี่นะครับ ใหญ่กว่าเหรียญสิบบาทอีกนะครับ เพราะเหรียญสองบาทรุ่นแรกน่าจะเป็น จัดทำแล้วก็เปลี่ยนขนาดออกมาเป็นรุ่นต่อๆไป เพราะว่าลด ลดต้นทุนการผลิตนะครับนะครับ ก็จะเป็นเหรียญสองบาทนะครับ นี่นะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญสองบาทนะครับ เหรียญสองบาทเอ่อเจ้าฟ้าหญิงสมเด็จ การศึกษานะครับ ใช้คำว่าเจ้าฟ้าหญิงตามที่เหรียญนะครับใช้พระนามนะครับ ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าก็เป็นพระรูปของ เจ้าฟ้านะครับ หญิงวชิราลงกรณ์นะครับนะเออจุฬาภรณ์จุฬาลงกรณ์จุฬาลงกรณ์นะครับ นี่ครับ ด้านขอบด้านขวาก็จะเขียนว่าเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์นะครับ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์นะครับ ด้าน ขวาก็จะเป็นประเทศไทยนะครับนี่ครับ นี่คือด้านหน้าของเหรียญเรียบๆธรรมดานะครับเรียบๆธรรมดานะครับ เหรียญนี้จะใหญ่กว่านะครับเหรียญใหญ่เหรียญนี้จะมีขนาดอยู่ที่เอ่อ ยี่สิบเจ็ดมิลนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางก็อยู่ที่ประมาณยี่สิบเจ็ดมิลนะครับใหญ่กว่าเหรียญปกตินะที่ปกติยี่สิบสองมิลนะครับ ปกติยี่สิบสองมิลนะครับอันนี้ยี่สิบเจ็ดมิลนะครับใหญ่กว่าห้ามิลแล้วก็ น้ำหนักอยู่ที่เก้ากรัมนะครับส่วนอันนี้น้ำหนักอยู่ที่ เจ็ดจุดสาม กรัมนะครับน้ำหนักจะเยอะกว่านะครับถึงต้องบอกให้ว่าพอต่อต่อไปปีต่อไปก็จะผลิตเหรียญเล็กลงเพื่อลดต้นทุนการผลิตนะครับนะครับก็ทำให้เล็กลงเล็กลงเหลือแค่ยี่สิบสองมิลนะครับแล้วก็น้ำหนักก็ เจ็ดจุดสาม กรัม สำหรับเหรียญนี้จะเป็นเหรียญแรกนะครับก็อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดมิลนะครับน้ำหนักที่เก้ากรัมนะครับนี่ครับนี่คือด้านหน้าของเหรียญนะครับ ขอบก็จะเป็นขอบเรียบนะครับนะครับขอบเป็นขอบเรียบนะครับต่างกับเหรียญรุ่นอื่นๆนะครับนะครับ ขอบเป็นขอบเรียบเลยนะครับขอบเรียบขอบตัดเรียบนะครับนี่ครับ ขอบตัดเรียบนะครับรุ่นแรกนะครับขอบตัดเรียบนะครับนะครับขอบเรียบนะครับ ด้านหลังนะครับด้านหลังตรงกลางก็เป็นตราสัญลักษณ์ของ มหาวิทยาลัยเกษตรนะครับนะครับนะครับ มีข้อความว่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับพศสอง สี่แปดหกนะครับนี่คือด้านในนะครับ ส่วนขอบเหรียญด้านนอกก็จะมีข้อความว่านะครับ เฉลิมพระเกียรตินะครับ ทรงสำเร็จการศึกษานะครับนะครับ สิบเก้านะครับกรกฎาคมนะครับพศสองห้าสองสองนะครับ แล้วก็มีข้อความว่าสองบาทนะครับอันนี้คือ ราคาสองบาทนะครับนะครับ จำนวนการผลิตของเหรียญนี้ก็อยู่ที่ประมาณห้าล้านเหรียญนะครับห้าล้านเหรียญจำนวนการผลิตนะครับ ผลิตอยู่ที่ห้าล้านเหรียญนะครับขอบเรียบนะครับขอบเรียบ ผลิตที่ห้าล้านเหรียญนะครับ ถ้าเป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี ก็ ไม่ผ่านการใช้งานเลยก็อยู่ประมาณยี่สิบเจ็ดบาทนะครับที่เขาตั้งราคาไว้ให้เราไปซื้อมาสะสมนะครับ ประมาณยี่สิบเจ็ดบาทถึงสามสิบบาทไม่น่าจะเกินนั้นนะครับราคาเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับ ก็ยังพอเอ่อ ไปหาจำหน่ายอาหามาสะสมได้นะครับนะครับ เหรียญนี้จะมีเหรียญชิ้นราคาสิบบาทด้วยนะครับแล้วก็น่าจะเป็นห้าสิบบาทถ้าจำไม่ผิดนะครับนะครับห้าสิบบาทเลยหรือว่า เอ่อหนึ่งร้อยบาทนะครับ มีเหรียญสิบบาทด้วยนะครับเหรียญสิบบาทนะครับ เหรียญ ที่ระลึกนะครับเป็นที่ระลึกเอ่อสองบาทนะครับในสมัยรัชกาลที่เก้านะครับนะครับห้าล้านเหรียญนะครับเหรียญนี้นะครับจำนวนการผลิตนะครับ ต่อมานะครับต่อมาก็มาชมเหรียญนี้ครับ ชมกันต่ออีกเหรียญนึงนะครับเหรียญนี้นะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญเอ่อที่ระลึกเฉลิมพระเกียรตินะครับ นะครับ สมเด็จเจ้าฟ้านะครับนักวิจัยนะครับสมเด็จเจ้าฟ้านักวิจัยนะครับ นี่ครับ ก็เป็นของท่าน พระองค์ท่านนะครับนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นพระรูปของเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์นะครับ มีข้อความนะครับข้อความที่ขอบเหรียญว่าสมเด็จ พระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์นะครับ อัครราชกุมารีนะครับนี่นะครับรับตำแหน่งพระยศตอนสมัยนั้นนะครับ นะครับนี่ครับนี่คือด้านหน้าของเหรียญนะครับ ขอบนะขอบก็เป็นขอบฟันเฟืองนะครับเหรียญนี้อยู่ที่น้ำหนักอยู่ที่ เจ็ดจุดสาม กรัมนะครับเล็กกว่าเหรียญเมื่อกี้นะครับแล้วก็ เส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่เอ่อยี่สิบสองมิลนะครับนี่ครับ ด้านหลังเหรียญนะครับก็ตรงกลางก็จะเป็นตรานะครับตราเฉลิมพระเกียรตินะครับตราของเอ่อนะครับนี่นะครับ แล้วก็จะมีข้อความขอบเหรียญนะครับเฉลิมพระเกียรติสมเด็จเจ้าฟ้านักวิจัยนะครับนี่นะครับ นี่ครับ ด้านล่างด้านข้างด้านซ้ายนะครับมีเลขสองนะครับด้านขวามีคำว่าบาทนะครับ เป็น ข้อความบอกที่ราคานะครับสองบาทนะครับ ส่วนขอบเหรียญด้านล่างก็ยี่สิบแปดตุลาคมนะครับ สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้านะครับ แล้วก็ ประเทศไทยนะครับนะครับอันนี้เป็น เป็นเหรียญ ที่ระลึกนะครับ เฉลิมพระเกียรตินะครับสมเด็จเจ้าฟ้านักวิจัยนะครับแล้วก็ ของเจ้าฟ้า จุฬาภรณ์นะครับของเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์พยศในตอนนั้นนะครับนะครับ ต้องใช้พระนามตามนั้นนะครับพระนามตามนั้นก่อนนะครับ นี่นะครับนี่คือเหรียญสองบาทนะครับทั้งสองเหรียญจะแตกต่างกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับความใหญ่ความเล็กความแตกมันแตกแตกต่างกันนะครับ เลือดใหญ่ไม่เท่ากันนะครับนะครับ นี่นะครับ สองเหรียญนะครับยังหาสะสมได้นะครับสำหรับเหรียญ เหรียญเอ่อ เจ้าฟ้านักวิจัยนะครับ ผลิตอยู่ที่สามล้านเหรียญนะครับสามล้านเหรียญนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับสามล้านเหรียญนะครับ เส้น ขนาด ราคาของเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับราคานักสะสมเหรียญ ยู เอ็น ซี ที่ลงในคู่มือก็อยู่ที่ประมาณยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าบาทนะครับสำหรับเหรียญ ยู เอ็น ซี ไม่ผ่านการใช้งานนะครับก็ตั้งราคาไว้นะครับตั้งราคาไว้สำหรับ จำหน่ายให้เราไป เก็บสะสมนะครับนะครับก็ประมาณสักยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าบาทไม่น่าจะเกินกว่านี้ไม่น่าถึงสามสิบบาทนะครับเพราะว่า ราคาก็ตั้งมาหลายปีแล้วนะครับก็คงไม่น่าจะเกินนี้แล้วครับนะครับ ก็ขอบคุณนะครับฝากไว้อีกสองเหรียญนะครับสำหรับเหรียญ ที่ระลึกชนิดราคาสองบาทนะครับ ก็ฝากไว้อีกสองเหรียญนะครับนะครับแล้วก็ขอบพระคุณนะครับสำหรับทุกๆเม้นกำลังใจนะครับที่มอบให้นะครับเป็นกำลังใจให้หาข้อมูลมาทำคลิปกันต่อๆไปนะครับถูกอกถูกใจกดไลค์กดแชร์กันไปนะครับแล้วก็ไม่ได้ซื้อไม่ได้ขายทุกประการนะครับไม่ต้องทักมาเรื่องซื้อขายนะครับนะครับ ขอบพระคุณนะครับสำหรับการติดตามชมนะครับคลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับพบเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ